ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา งานศพ
ครับผม
เอาฮะเรื่องราวเป็นยังไงครับพี่ยมเชิญเลยฮะ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับเพื่อนผมมาสมัยเรียนป .5 ป .6 ด้วยกันนะครับผม พูดถึงไอ้ป .5 ป .6 เนี่ยสมัยก่อนผมก็เรียนอยู่แค่ป .5 เนาะ
ครับ
อยู่ต่างจังหวัด อยู่อำเภอหนึ่งนะครับผมที่บ้านเกิดเมืองนอนผมนั่นแหละครับ
ครับ
ก็ ปรากฏว่าเรียนได้แค่ป .5 ผมก็ ถูกจับเข้ากรุงเทพด่วนเพราะว่าความเก
อืม
นะกับพี่ชายสองคนถืออยู่ไปตรงนั้นก็คงจะกลายเป็นไอ้เสือนั่นแหละ ก็เลยต้องพลัดพรากจากเพื่อนที่รักกันในห้องทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก็เรียกว่าไปแบบกระทันหัน ไปไม่มาลาก็ไม่ต้องไหว้กันละ
อืม
นะครับก็จากกันกระทันหันเหตุการณ์ที่จากมาเนี่ยก็ไม่ได้รับรู้อะไรหรอกครับ เพราะว่าเพื่อน ฝูงกันก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันไปแล้ว
ครับ
ก็ปรากฏว่าเพื่อนผมได้ซีกันอยู่เนี่ยนะครับผม ก็มีอยู่คนหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่า เปรี้ยวหน่อยเกเรหน่อยนะครับ ก็ชื่อไอ้โฮก
ครับ
ชื่ออาจจะดูน่ากลัวหน่อยเพราะมันโฮกหาก
อืม
นะครับผม
ครับ
แล้วก็ไอ้ฮูก แล้วก็ไอ้ขาว
อืม
สามคนนี้ก็ยังอยู่กันปกตินะครับผม จนผมก็ไม่ได้รับรู้อะไรหรอกครับผมจนเหตุการณ์เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าทำไมผมมาทราบเรื่องราวได้
อืม
ก็จากปากไอ้ขาวนะครับผม มันก็พูดให้ฟังว่าเฮ้ยเอ็งจำมันได้หรือเปล่า
อืม
บอกว่าจำได้ทำไมจำไม่ได้ล่ะ
ครับ
เออ มันตายแล้วนะเราก็เลยถามว่ามันตายยังไง
อ๋อ เออ
บอกว่าต้องเท้าความกันสักนิดหนึ่งนะครับผมว่า ไอ้โฮกเนี่ย สมัยเด็กๆเนี่ย มันเป็นคนปีนต้นมะพร้าวเนี่ยเก่ง
อืม
ลักษณะการปีนของมันเนี่ยคือไม่ได้เอามือไปโอบกอดต้นมะพร้าวแล้วก็กระดึบขึ้นกระดึบขึ้นเอาตีน
อืมอืม
ยันขึ้นไปอย่างนั้นไม่ใช่ นะครับอันนั้นมันเป็นของผม ลงมาก็เรียกว่าอกแดงถลอกไปหมดอ่ะก็คือผม
อืมครับเออๆ
การปีนแบบนั้น แต่ลักษณะการปีนของไอ้โคกมันเนี่ยมันปีนเหมือนลิงทุกคนลองนึกถึงนะครับผมมันทำตัวโกงๆนะฮะแล้วก็มือเกาะมันไปได้เรื่อยๆ
อา ชะ ครับ
ตั้งแต่เด็กแล้วมันก็เลยเป็นยอดนักปีน มะพร้าวแห่งประจำหมู่บ้านนั้น ก็พูดง่ายๆว่าทั้งหมู่บ้านน่ะถ้าต้นมะพร้าวไหนที่มันทลายมันแห้งแล้วอ่ะ ก็มักจะมาเรียกใช้บริการในโฮกมัน
อืม
ทุกครั้งไป
ครับ
จนเป็นหนุ่มนะครับผมอายุก็19 ปี มันก็ เป็นคนที่ว่าค่อนข้างจะเอกมาเลยเกเรสักนิดนึง ชีวิตจิตใจของมันนะมันก็คือชอบเล่นไฮโล
อืม
คนบ้านนอกคอกนาก็ไม่รู้อะไรนะครับนอกจากทำไร่ทำนาเสร็จแล้วกลับมาจาก ไร่จากนาเสร็จก็นะก็ต้องมาตั้งวงนี้ก็หัดเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆชีวิตของมันนี่เป็นคนที่ชอบเล่นไฮโลมากๆนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยมันมีอยู่วันหนึ่ง ที่เหตุการณ์ของมันก็ต้องพลิกผันไป
อืม
นั่นก็มีคือมีตาอยู่คนหนึ่งนะครับก็มาเรียกไอ้โฮก ไปปีนมะพร้าวให้หน่อยว่าทลายมันแห้งเยอะแล้วที่บ้าน ก็ไปจ้างไอ้โฮกก็ ไป
ครับ
ขณะไปตอนนั้นเนี่ยนะครับผมก็มีคู่ใจอยู่ นะครับ ก็พอดีเห็นท้องฟ้าฝนมันก็ตกพรำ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 ไอ้ฝนมันตกเนี่ยมันก็ต้องทำให้ต้นมะพร้าวมันลื่น
อืม
ปีนก็ลำบาก จะเก็บจะขึ้นจะปีนก็ลำบาก แต่ทีนี้ด้วย อะไรไอ้โหกมันเนี่ยมันก็เป็นคนที่ประเภทที่ว่าดื้อรั้น ไม่ได้เกรงกลัวเลยบอกเฮ้ยเรื่องนี้มันจิ๊บจ้อยประมาณนี้ไม่ได้กินกูหรอกนะ
อืม
ก็รับอาสาตากันไปก็เข้าไปถึงในสวนเสร็จปุ๊บก็ปีนมาได้ประมาณสัก3-4 ต้นตอนนั้นฝนก็เริ่มลง ปล่อยเม็ดลงมาค่อนข้างจะหนักแล้วล่ะ
ครับ
มันก็ทำให้ต้นมะพร้าวเนี่ยต้นที่มันต้องปีนขึ้นไปอีกเนี่ยก็เป็นต้นเนี่ยมันสูง นะมันก็ปีนขึ้นไป เสร็จแล้วนะครับชีวิตมันก็ต้องจบ เพราะความประมาทของมันนั่นเอง
อืม
นะครับมันก็ตกลงมาจากยอดมะพร้าวที่มันปีนขึ้นไปืนะครับ
อ มครับ
ลงมาไอ้โคกมันก็คอหักเสียชีวิต ตรงนั้นเลย
เออ
ท่ามกลางความร้องไห้ร้องห่มของไอ้ฮูกมัน
ครับ
ทักท้วงแล้วอะไรแล้วก็ดี ก็เป็นที่ตกใจของตาในสวนนั่นนะครับผมก็เลยไปเรียกผู้ใหญ่บ้านมา
อืม
ก็ปรากฏว่ามาเขาช่วยอะไรไม่ได้หรอกนอกจากช่วยจัดงานศพให้มัน
ครับ
นะครับก็เลยก็ไปเรียกตานะ ไอ้โฮกเนี่ยมันอยู่กับตามันสองคนตั้งแต่เด็กแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ นอกจากมันก็ไม่เคยเห็นพ่อเห็นแม่มันอะไรมันง่ายๆนะครับผมตั้งแต่เด็กๆผมก็ไม่เคยเห็นนะครับผมก็เห็นรู้จักมันคนเดียวนั่นแหละ
อืม ครับ
มันก็อาศัยอยู่กับตามันตามันก็มาเห็นก็ร้องห่มร้องไห้ก็จัดงานศพกันไป
ครับ
แต่ทีเนี้ย งานศพที่แถวไอ้ต่างจังหวัดเนี่ยส่วนมากเขาก็จัดงานศพตั้งศพกันไว้ที่บ้าน ไม่ได้ตั้งศพเอาไว้แต่ตามวัดตามวานะครับผม
ครับ
ก็ถือว่าไอ้โฮกมันก็เป็นลูกหลานในนั้นก็ไม่ได้นึกถึงอะไรกันแล้วก็ตั้งกันอย่างนั้น แต่สิ่งที่มันแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งนั่นคือ ที่งานศพทุกที่นะครับผมก็มักจะมีนักการเล่นการพนันเนี่ย
อืม อืม
ค่อนข้างจะ เกือบทุกที่
อืมประจำอยู่แล้ว
ประจำอยู่แล้วก็เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับไปงานไหนก็จะเห็นนักเล่นการพนันไม่ว่า
ครับ ครับ
ไพ่ไฮโลอะไรก่อนเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้พูดหมายถึงว่าให้ทุกคนไปเล่นในยุคนี้นะครับ
ครับ อืม
แต่นะผมพูดเนี่ยหมายถึงว่ายุคสมัยก่อน
ครับ
นะครับพูดไปตามความเป็นจริง ก็ไม่รู้ว่านักเล่นการพนันเนี่ยนะทุกสถานทิศเนี่ยไม่รู้มันยิ่งกว่า network หรือว่าอินเทอร์เน็ตก็แล้วแต่
อืม
ไม่รู้มันมาจากไหนทุกหมู่บ้านทุกอำเภอทุกอะไร พวกนี้มันได้ยินว่าที่ไหนเสียมีคนตายเนี่ย
เออ
มันจะต้องมีการเล่นแล้วการเล่นที่ต่างจังหวัดเราเนี่ยนะครับผมก็มักจะรู้เลยว่า
ครับ
ถ้ามาเล่นที่เนี่ยมันจะปลอดตำรวจตำรวจเขาจะไม่จับ
อืม
เขาจะยกให้ถูกไหม
ครับ
เคยเห็นตำรวจไปจับงานศพมาครับในที่ว่าคนเล่นกันมันไม่เคยใช่ไหมฮะอันนี้อาจจากการที่ว่าผมสัมผัสแต่เขาคงจะยกให้นะแต่ผมก็
อืม ครับ
ไม่ได้หมายความว่ามันยังไงนะไม่ได้นะแต่ว่าเท่าที่เห็น
อืมๆ
ขอพูดเท่าที่เห็นกันแล้วกัน
ครับ
ก็แห่กันมานะครับผม มาถึงปุ๊บกับพระท่านก็สวดกันไปแล้วหลังจบศพปุ๊บเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับชาวบ้านชาวเมืองที่เขาไม่เกี่ยวข้องกับการพนันไหนเขาก็กลับบ้านกัน
ครับ
ก็เหลือแต่วงไพ่วงไฮโลเล่นกันบนบ้านนะครับผม บนบ้านบ้างใต้ถุนบ้างก็แล้วแต่สะดวกตามอัธยาศัยก็แล้วกัน ก็นั่งเล่นกันไปคืนแรกมันก็ผ่านไปได้ดิบได้ดีนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับมันหรอก
อืม
ทุกคนก็โอ้ happy นะครับผม พอจัดเข้างานที่สองเพราะคืนที่สามนี่มันจะต้องเผาแล้วมันตั้งศพไว้3
ครับ
คืน นะครับผม ก็ปรากฏว่าคืนที่สองเนี่ยนะครับผม นักเล่นทั้งหลายเนี่ยเมื่อคืนแรกนะโอ้โหคนเยอะ
อืม
นะครับก็มากันใหญ่เล่นก็มาแห่กันเล่นขนาดวงไฮโลนี่มีถึง3 วง
อืมครับ
วงไพ่อีกโอ้โหเล่นกันลุ่งล่างเต็มไปหมดเลย
อืม
จะลงไปข้างล่างปุ๊บเนี่ย เล่นกันยันสว่างนะครับผม
ครับ
นะ แล้วก็ปรากฏว่า คืนนี้ จู่ๆเนี่ยวันนั้นไอ้ขาวเพื่อนผมนะครับมันก็พูดไอ้
อืม
ฮูมันก็พูดให้ฟังว่าเฮ้ย วันนี้คนเยอะว่ะ
อืม
นะไอ้ขาว มึงเป็นเจ้ามือแล้วกัน
อ๋อ
ก็มีไอ้ขาวเพื่อนผมไอ้ฮูกแล้วก็ไอ้โฮก ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็สนิทกันก็ปรากฏวันนั้นไอ้ขาวมันก็เล่นอยู่วงหนึ่งปรากฏว่าอีก2 วงนั้นน่ะไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลกลใดกันแล้วแต่นะครับมันยุบวงกัน
อืม
มันก็มารวมอยู่วงไอ้ขาว ไก่ฮูกที่นั่งเล่นอยู่ คนก็เยอะเป็นพิเศษ
ครับ
เมื่อคนมันเยอะเป็นพิเศษเนี่ยมันก็ต้องมีปัญหาเกี่ยวกับการเนี่ยยัก การแทงการจ่ายต่างๆมันมั่ว
อืม ใช่ ครับ
มันก็ถกเถียงกันอยู่นั่นแหละเฮ้ยใครยักของกูไปไม่รู้จักจำมาเถียงกันอยู่นั่นแหละครับ
อืม
จนทำให้ไอ้ขาวกับไอ้ฮูกเนี่ยมัน รำคาญ ไอ้โฮกก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้ามึงใครยักมึงเอ่ยชื่อสิ
อืม
ไอ้เป็ด กูยักนะ กูยักนี่นะมาลงนี่นะอะไรเงี้ยกูไอ้ถมกูยักนู่นไอ้นี่ก็ว่าแล้วแต่เขาเอ่ยชื่อกันอย่างนี้ให้เรียก
เออๆ
นะครับผมให้เรียกชื่อ
จะได้จำกันได้
นะครับ จะได้จำกันได้เพราะมันโอ้โหวงมันเยอะวันนั้นมันมีปัญหาจริงๆนะครับผม
ครับ อืม
ขณะนั้นเนี่ย มันได้ยินเสียงเสียงหนึ่งนะครับไอ้ฮูก
อา
คือเสียงหมาหอน
โอ้โฮ เออ
ตอนนั้นน่ะหมามันหอนแต่ใจมันพยายามคิดอยู่แล้วว่านึกถึงเพื่อนรักมันมากที่สุดก็คือไอ้โฮก
อืม
ซึ่งนอนอยู่ในโรงนั้นว่ามึงอะชอบเล่นไฮโล
ถูกใช่
มันคิดอยู่ในใจ แต่ไอเสียงหมาเจ้ากรรมเนี่ยมันเหมือนกับมัน เห่ามาแต่ไกลหอนมาแต่ไกล
เออเออ
แล้วเสียงมันก็ชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นมันเหมือนกับว่า มันกำลังเห่าอะไรบางอย่างที่กำลังเดินเข้ามาบ้านหลังนี้
อืม
แต่เชื่อไหม มันก็สะกิดให้ขาวเฮ้ย ขาว มึงได้ยินหมาหอนเหรอวะไอ้ขาวบอกหมาที่ไหนหอนกูไม่ได้ยินทั้งนั้น
เออ อ้าว
มันบอกมันได้ยินอยู่คนเดียว
ครับ
อ่ะมันก็โอ้โหใส่หูแว่วแต่หูมันก็ยังวิ่งอยู่หูมันยังวิ่งอยู่นะมันก็ยังพูดว่าหูมันยังวิ่งอยู่ว่าหมาหอนอยู่ในหูมัน
เออ เออๆๆ ครับ
เสียงหมาหอน แล้วจากนั้นมันมีมันคนเดียว ที่คิดถึงไอ้โฮก ว่าไอ้โฮกมันน่าจะมาเล่นการพนัน
อืม
ก็ด้วยจิตมันเปิดหรือเปล่าหรือว่าจิตมันพูดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็มีการยักกันเกิดขึ้นเสร็จปุ๊บ ก็เกิดการเถียงกุลาหนกันเกิดขึ้นตอนนั้น แต่ทีเนี้ย ไอ้ฮูกมันนึกได้ ว่าตอนที่มัน ยักและแทงมันบอกว่าให้เรียกชื่อ
อา
ทุกคนก็เรียกชื่อหมด
ครับ
มันมีมือมือหนึ่งเนี่ย
อือฮึ
มันเหมือนกับมายักไฮโลอ่ะ
เออ
ยักเงินอ่ะ ยักไปลงนู้นยักไปลงนี่ไม่ได้เอ่ยชื่ออ่ะ
อา
ไอ้มือเนี่ยมือใครวะ
เออ
มันก็คิดอยู่นะว่ามือใคร มันก็เลยถามว่าเอาแล้วตกลงเนี่ยอย่างมุติว่าไอ้เป็ดมึงยักไปนี่แล้วใครยักต่อมึงวะ
เออใครวะ
ไอ้เป็ดบอกก็ไม่มีนะเว้ย ไอ้นี่ก็ยักนู่นเนี่ยก็เถียงกันเกิดมาที่อีกปุ๊บ เอาละมันเกิดปัญหาเรื่องการจ่ายตังค์นะครับตอนนี้
อาๆ
นะครับจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บ อ่ะมันก็เก็บความรู้สึกไว้เอ้ยตอนนี้ต้องงี้ๆนะมันก็ตกลงกันใหม่ ก็ปรากฏว่าคราวเนี้ย ทุกคนก็แบบ แทงกันปกติ บางคนบอกเฮ้ยใช้ยักษ์นี่ยักษ์ยักษ์ยักษ์ก็จำไว้เสร็จปุ๊บเนี่ย จู่ๆเนี่ยนะครับ มันมีมือเนี่ยยื่นออกมาจากข้างบน
ฮะ
ทุกคนเนี่ยจะเอาหัวเนี่ย แบบจุ่มกันไปที่วงใช่ไหมครับ
เออใช่ๆ
แล้วหูเนี่ยเวลาแทงเนี่ยเขย่ากิ๊กเนี่ยไฮโลเนี่ยทุกคนจะต้องเงียบสนิทเพราะว่า
อือ ฟัง
ต้องการฟังเสียงหรือแม้กระทั่งลินเนี่ยก็ต้องฟังเสียงใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
นั่นแหละครับ ไอ้มือนั่นมันโผล่มันออกมาจากข้างบนน่ะมันยื่นออกมา
เออ
นะครับ มาลินฮะจับถ้วยไฮโลอ่ะ
โอ้โฮเฮ้ยน่ากลัวว่ะเออ
มาจับถ้วยไฮโลอ่ะเพราะมันชอบนะครับคนมันชอบอ่ะ
เออเออ
มันก็มาลินกลิก
อืม
ทีนี้ทุกคนน่ะมันก็ต้อง
ฟัง
แหงนมองตามมือ
เออ
ที่ชักกลับไปอ่ะ
ครับ
ทีนี้ไม่ต้องถามว่าใคร
อืม
โอ้ คนเดียวเท่านั้นเองฮะที่ร้องเหมือนแบบ อาจจะดีใจนะครับผม
เออ
นั่นคือไอ้โฮก
อื้อฮือ
เสียงดังมากเลยไอ้โฮก
<chuckles> ครับ
วงแตก
แตกสิครับ
แตกไม่เหลือเลย ครับแตกกระโดดลงนอกชานกันบางคนก็ลงหน้าต่างบางคนก็ลงวิ่งกันไม่หมด
อ๋อ
ไอ้ทีนี้ก็พูดถึงวงไพ่เนาะ วงไพ่ก็ไม่รู้อีหนุ่ยเนี่ยอะไรนึกว่าข้างบนมันทะเลาะเบาะแว้งกันมันไล่ตีกัน
อืมๆๆใช่ ครับ
ด้วยความเล่นแบบติดอกติดใจติดโมโหกำลังมันกำลังลุ้นกันว่ามันจะเด้งหรือไม่เด้งจะป๊อกไม่ป๊อกอะไรกันแล้วแต่
อืมๆ ครับกำลังลุ้นกำลังลุ้น
นะครับผม กำลังลุ้นกันอยู่ข้างล่างก็ไม่ได้สนใจฮะนึกว่าไม่สนใจอะไร
ครับ
ไอ้พวกนั้นก็ตะโกนออกมาไม่ได้ตะโกนอะไรไม่ได้ตะโกนว่าผีหลอกหรือไม่ผีหลอกเปล่าไม่ใช่
อา
ก็จะคงนั่งเล่นกันอยู่ เมื่อนั่งเล่นกันอยู่ก็จัดให้ นะครับผม
อืม
ส่วนไอ้ขาวเนี่ย ที่มันเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย คือมันไม่รู้จะหนีไปไหน มันก็เลยหนีเข้ามาที่วงไพ่
ครับ
มันก็เลยเข้ามาอำพรางตัวอยู่ในวงไพ่วงหนึ่ง
อืม
นะปรากฏว่า มันเนี่ยไม่รู้จะทำยังไง กลัวก็กลัว
อืม
มันก็เลยขอเล่น ปอกเด้งด้วย
อือฮึ
แต่ปากมันเสีย มันก็บอกว่า กูอ่ะ ไม่ได้เอาเงินออกมาตอนที่กูหนีมึง
อืม
กูอ่ะเงินกูไม่ได้เอามาเงินอยู่ข้างบนนะครับมันไม่ได้เอาลงมา
อามาแต่ตัว
มาแต่ตัวมันก็มีเงินติดกระเป๋ามาหน่อยหนึ่ง ขอให้กูปอกเด้งปอกเด้งนะมันก็พูดอย่างเงี้ยนะฮะ
<chuckles> ครับ
<laughs> มันก็ขอให้มันปอกเด้งปอกเด้งนะ มันก็ไม่รู้จะหนีไปไหนไอ้ความทะลึ่งของมันอ่ะมันก็ขอแทงด้วย ทีนี้มันแทงไปเนี่ยมันเด้งอยู่ 3-4 ตาซ้อนเลย
เออๆ
มันก็เด้งได้อย่างที่ใจมันคิดพอใจมันคิดปุ๊บเฮ้ยเมื่อกี้ปากมันบอกผมนะบอกปากกูหลุดไปจริงๆว่ะ
เออ
เพื่อน กูบอกขอมันอ่ะ ให้เด้งให้เด้งให้เด้งอ่ะบอกเด้งบอกเด้งอ่ะมันเด้งจริงเว้ย
ครับ ครับ
3-4 ตา แต่ทีเนี้ยเอ็งคิดดูนะเวลาคนแจกโป๊กเด้งวางไว้ที่พื้นเนี่ย
อืม
ก่อนที่หยิบมาลุ้นเนี่ยเราจะต้องจับไพ่แล้วแง้มดูที่พื้นก่อนถูกไหม
ครับ
มันก็จับไพ่มาปุ๊บมันก็ลุ้นนะมันก็แง้มดูปุ๊บ มันเห็นนะว่าเป็น2 กับ 4
อืม 6
6 แต้ม
ครับ
มันก็2 ใบอยู่นะหมอบปั๊บ เจ้ามือก็บอกอ่ะงั้นจับ2 ใบก่อน อ่ะ จับ2 ใบเลยเอามันก็ได้เสียมันก็บอกมันมี6 แต้ม
ครับ
เจ้ามือเปิดมาพอก
อืม
เลข4กลายเป็นเลข7ป๊อก 9
อ้าว ฮะ
พอป๊อก9ปุ๊บมันรู้เลยทีนี้ ตรงนั้นมันก็อยู่ไม่ได้มันตะโกนออกมาเลยว่า ผีไอ้โฮกหลอกวงไพ่เนี่ยแตกคือเลยเพราะไม่รู้มันมาที่ทางไหนไง ไม่รู้ว่าไอ้โฮกมันมาทางทิศไหนแต่รู้ว่าไอ้ขามันตะโกนบอกว่า
อืม
ผีไอ้โฮกมันหลอก
อ้อ
ก็เลยวงแตก นะพอคืนนั้นก็คืนที่2คืนที่3เนี่ยก็ไม่พูดง่ายไม่มีแล้วก็ คืนต่อไปวันต่อไปก็เผาละ
ครับ
นะครับผมก็ทำให้ นักเล่นทั้งหลายเนี่ยโจทย์ขานกันถึงเรื่องไอ้โฮกเนี่ยค่อนข้างจะ
อืม
มาก เพราะว่าไปงานไหนเขาก็ไม่เจอกันนะ
ครับ
ครับเรื่องก็ล่ำลือกันขนาดนี้นะครับผม
อืม
แต่แล้วปุ๊บเนี่ยหลังจากทำงานจะจัดงานเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยประมาณอีกสักวันหรือ2 วันเนี่ยนะครับผม วันนั้นเนี่ย ก็ มีแบบจะต้องทำบุญตักบาตรกันเนี่ยใส่บาตรพระทำทุกวันทุกวันนะใช่ไหมครับ
ครับ
ชาวบ้านเขาก็จะมารวมกลุ่มกันนะครับถือข้าวใส่ขันมาอะไรมาก็มารวมกลุ่มกันที่ใต้ต้นมะขาม ก็คงไม่ไกลจากบ้านไอ้โฮกมามากนัก
ครับ
นะ ตอนนั้นเนี่ยมันมีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง นะครับก็เดินออกมาจากบ้านตาไอ้โฮกนั่นแหละก็มาจากบ้านไอ้โฮกนั่นแหละ ก็เดินมา ทีนี้พวกพี่ป้านะอ้างหลายที่เขามารอใส่บาตรใต้ต้นมะขามนะ
อืม
ทุกคนก็มองกันแล้วก็สะกิดกันว่าใช่ปะวะใช่ปะวะ
อืม
ก็ทุกคนก็ขนลุกทั้งเอะอะแล้วก็ทำท่าทำทางเหมือนถอยอะ
ครับ
ถอยหลังออกเหมือนก็จะวิ่งอะนะ ทีนี้ เด็กหนุ่มคนเนี้ยมันก็เลยเอ่ยขึ้นว่าโอ้สวัสดีครับป้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ผม น้องชายของพี่โฮกครับ
อืม
อ้าวเราไปมาไงอ๋อแม่ผมมากันเมื่อคืนนี้แล้วแม่ผมยังอยู่บนเรือนอยู่ยังอยู่บนบ้านเพิ่งทำข้าวเสร็จก็เลยให้ผมเนี่ย
ครับ
รุดมาใส่บาตรก่อนเดี๋ยวแม่จะลงมาตาม
อืม
เหรอเป็นไงมาอยู่ไงก็เลยถามคุยกันนั่นนะครับ
ครับ
ก็เลยรู้ความจริงว่า อันเนี้ย คือน้องไอ้โฮก
อืม
เป็นฝาแฝด
อ๋อ
โอ้โหมันเหมือนกันไม่มีผิด
เออ
พี่ป้านะอาก็ขนลุกขนพองกันไปหมดแล้วครับ
ครับ
ก็ถึงรู้ว่าแม่มันมีมันสองคนแต่ไม่เคยเอามาเลี้ยงแม่มาเขาเอาเข้ากรุงเทพมาไปเลี้ยงที่กรุงเทพ
อืม โอ้
ตั้งแต่เด็กแล้วก็ทิ้งไอ้โฮกไว้กับตาเขาเลิก
โอ้
กับพ่อของไอ้โฮกมันไง
โอ้แล้วมาจังหวะ
ผมก็ยังไม่รู้
ได้ด้วยนะ
มาจังหวะที่ว่างานศพมันจริงๆก็อยากจะมาให้เร็วกว่านั้นไง
<chuckles> เออ
ทีนี้ถึงเวลาของพระก็เดินแถวมาเลยครับหกรูป
ครับ
เดินมาระยะประมาณสัก50 เมตร30 เมตร พระรูปแรกเดินนำหน้าเนี่ยก็หลวงพ่อที่มาสวดงานศพนั่นแหละ ก็พอจำได้อยู่ครับคล้ายคลับคายว่าไอ้ที่ยืนอยู่ข้างหน้านั่นน่ะไอ้เด็กหนุ่มนั่นน่ะ มันคือไอ้โฮก
อืม
ก็เอาแล้วเอากูแต่เช้าเลย
<chuckles>
ก็คิดว่าเอากูแต่เช้าเลยแต่ทำไงได้จะขัดญาติโยมกูหรือ
ใช่
ก็ต้องเดินเข้ามานะ
เออ
ญาติโยมเขาก็รอใส่บาตรอยู่
ครับ
พอใส่บาตรเปิดฝาเสร็จปุ๊บเนี่ย ตามหลักเนี่ยน้องไอ้โคกก็เป็นอ่อนอาวุโสก็ต้องใส่ที่หลัง
ครับ
นะครับพอใส่บาตรเสร็จปุ๊บพระรูปแรกซึ่งเป็นหลวงพ่อนะครับ
อืม อืม
ก็นึกในใจว่าโอ้เอาแต่เช้าเลยโหก
อืม
อ่ะ ก็เดินบิดตัวปั๊บก็เดินลุดแบบสายตัวสาย หัวไหล่ไปด้วยความแบบรวดเร็วอ่ะ
เออ
ขันจะวิ่งก็มันก็เหมือนกับว่าต้องคลองความเป็นสงฆ์หน่อย
ๆใช่วิ่งไม่ได้
แต่เดินแบบเร็วมากอะถ้ามองด้านหลังก็จะเห็นว่าหัวไหล่ยักซ้ายยักขวายักซ้ายยักขวา
เออๆ เออ
นะฮะรูปที่สองเห็นดังนั้นเลยเหลือไปมองเห็นหลวงพ่อหลวงพ่อโกยไปนู่นแล้ว
ๆครับ
รู้สึกทิ้งห่างกันเหลือเกิน
อืม
องค์ที่สองก็ตามไปองค์ที่สามตามไปจนถึงองค์สุดท้ายคือองค์ที่หก
ครับ
ไอ้รูปที่หกรูปที่หก ก็ เงยหน้าขึ้นมาปุ๊บ เปิดฝาบาตรปุ๊บ
อา
โอ้โห
ครับ
มึงเอากูแต่เช้าเลยนะ
<chuckles>
ก็อดพูดไม่ได้
อืม เออ
ไอ้ทำให้น้องโฮกมันก็อดขำไม่ได้
เออ
คือมันเรื่องอะไรก็น้องมันก็ไม่รู้นะ
ครับ
คือหน้าตามันแฝดนะมันก็เหมือนกันนะครับหลังจากที่พูดกับน้องชายโฮกเสร็จปุ๊บก็หันไปดูพระทั้งห้ารูปนั่นน่ะโอ้โห ห่างเป็น100 เมตรไปละ
อืม
พระรูปนี้ก็เหมือนกับว่าจะวิ่งอะนะแต่ไม่รู้จะวิ่งไม่ออกกดดิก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 ตามไปเหมือนกัน
ครับ เออๆ
นะครับ จนในที่สุดเนี่ยเรื่องราวมันก็จบแค่ตรงนี้แต่ว่าพวกพระทั้งหลายเนี่ยก็ได้มาทราบข่าวความจริงจาก
อื
แม่ของไอ้โฮกมันว่าตอนที่ไปทำบุญที่วัด
ม
ว่าโอ้เหตุการณ์เป็นไงก็เลยมาเล่าสู่กันฟังว่าโอ้โห
อ๋อ เป็นแฝด <chuckles>
นึกว่าไอ้โฮกมันเอาแต่เช้ามืดเลย
เกือบ เออครับอื้อฮือ
นั่นแหละครับผมเรื่องราวของมัน
เฮ้ยคือเรื่องนี้มัน ย้อนกลับไปมันเหมือนหนังไทยนะกับงานศพที่มีเกี่ยวกับ
ครับ
การพนันน่ะเล่นนัก
งานศพ งานศพงานพ
เล่นไพ่
นัน
เล่นไพ่กันเล่นไฮโลกันอะไรแบบเนี้ยนะนึกภาพแล้วมันย้อนกลับไปในยุคนั้น
ครับ
นะแล้วก็ เข้าใจถึงอารมณ์ของคนที่เขากำลังเล่นไฮโลกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือตอนที่เขากำลังรินถูกต้องถูกต้องนะครับ
สมาธิ
แล้วนึกภาพตามมือที่มันหย่อนมาจากข้างบนน่ะ
บนน่ะ
มันมือใครแล้วมันรินด้วยนะ
อ่า อ่ามาจับ
พอแหงนขึ้นเออแล้วนึกภาพตามตอนที่แหงนไปพร้อมกันน่ะคือ
อ่า
มันทั้งหมดมันกี่ตา
ใช่
พอรู้ว่าโอ้โฮแล้วไม่ต้องบอกเลยว่ามือมาจากข้างบนแล้วตัวมันคือที่ไหน
อ่า
คือตัวมันจะมาลักษณะแบบไหน โอ้ตวงแตกครับอยู่ไม่ได้หรอกครับ โอ้โฮ
ก็ ซีกันแท้ๆไอ้ขาวนี่ ไม่รู้จะวิ่งไปไหนมันยังบอกมา
ใช่
ไม่รู้จะวิ่งวิ่งไปก็กลัวมันอ่ะคือวิ่งออกไปข้างนอกก็กลัวเจอมัน
ครับ อืมๆๆ
ก็ต้องวิ่งแอบไปวงไป
โอ้แล้วงานวัดตอนกลางคืนแบบเขาอยู่กันยันเช้าจริงๆนะครับ แล้ววิ่งออกไปมันมืดหมดไงแล้วยิ่งเป็นตามต่างจังหวัดด้วยไม่ต้องพูดถึงเลยครับป่าทั้งนั้น
อ่า ใช่ ครับยุคนั้นยังไม่มีไฟฟ้าครับ
เออ ถูกใช่ตะเกียงเงี้ย
ครับ ตะเกียงครับ
มืดตื้อ
ครับ
ก็เข้าไปทำเนียนเข้าไปอยู่ในวงไพ่
อ่า
อืมแต่สุดท้ายก็ <chuckles> โดนตามไปหลอกอยู่ดี
โดน
อืมโอ้โฮเขา
จริงๆไม่ได้หลอกนะครับจริงๆมันก็ไปช่วยแหละนะ
อืม เออๆ
เออ
แล้วก
<laughs> มันก็ช่ว็ย
มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันอาจจะประจวบเหมาะจังหวะพอดีเป๊ะเลยนะกับการที่ฝาแฝดพี่น้อง
ฝาแฝดใช่
นะกลับมาแล้วมาตักบาตรตอนเช้าโอ้โฮเล่นเอาพระเกือบ
คือจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้นะผมไม่เคยรู้เลยผมเรียนกันมาเนี่ย
จับไข้หัวโกน <chuckles> อืมๆๆ
เออก็ไม่เคยรู้เลยนะก็มันอยู่กับตามันแค่สองคนนั่นแหละ
ครับ
ครับผมไปบ้านมันก็บ่อยอะไรก็บ่อยมันก็เห็นมันอยู่แค่นั้นแหละ
ต้อง อืมๆ
นะเออ
โอ้โฮ
ก็ไม่คิดว่ามันจะมีแฝด
ครับ
ก็ยังตกใจอะก็ได้ยินจากปากไอ้ขาวมันพูดให้ฟังอะเอ้ยมันมีเออ เออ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 
อืมนะครับ
ครับผม
โอเคได้ครับพี่ยมขอบคุณมากนะครับหลับไปแล้วยัง ตื่นขึ้นมาเล่าเรื่องให้พวกเราฟังนะครับขอบคุณพี่หน่อยด้วยนะครับพี่หมอพี่ยมขอบคุณพี่หน่อยด้วยที่ตามใช่เปล่าตามมาปลุกเปล่า
ครับผม ไม่ไม่เขาผมมอบหน้าที่ให้เขาฟังอยู่
อ๋อขอบคุณพี่หน่อยด้วยนะ ครับที่ยังอยู่เป็นกันแล้วก็ขอบคุณพี่หม่อมด้วยพี่หม่อมก็อยู่ด้วยอยู่เป็นเพื่อนกันด้วยมีอีกหลายคนเลย
<laughs> ฟัง
นะครับพี่ยม
ฮะ
งั้นก็ ขอบคุณมาก จะได้ไม่รบกวนพี่ยม
ครับผม
มากไปกว่านี้นะพี่ยมนะ
ครับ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 
สนุกมากเรื่องนี้ตาสว่างเลย
ครับผม
<chuckles> เป็นว่ายังไงก็เดี๋ยว
พอดีเห็นฟังเรื่องเครียดๆกันมาเยอะแล้ว
อาเออได้ครับสนุกดีครับสนุกดีผมชอบเรื่องแบบเนี้ย
ครับครับผมครับครับครับ
แล้วก็ยังไงพี่ยมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่นะ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ